สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลนะสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก นะฮะสำหรับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วใครไม่ถูกหวยใครไม่โชคดีนะฮะสำหรับในงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่าใครชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในข้อมูลในล่าสุดนะครับปกลายเส้นนะก็มีสมาชิกนะครับหลายๆท่านที่ถามในสูตรนี้เข้ามาว่าอยากได้ในสูตรนี้อยากให้เปรียบเทียบในเลขเด็ดนะฮะปกสลากที่ลายเซ็นคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะครับเนาะอ่ะมาดูแล้วกันนะครับซึ่งในปกสลากล่าสุดก็จะเป็นในปกชุมชนเป็นปกชุมชนนะฮะปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายของ งวดสุดท้ายสิเออนะฮะเนาะปีสุดท้ายไปไหนนะครับ <laughs> งวดสุดท้ายนะครับของปีนี้นะครับเนาะเพราะว่างวดถัดไปก็จะเป็นสัญจรกำแพงเพชรนะวันที่สิบหกงวดวันที่สิบหกก็จะเป็นในที่ในปกรัฐธรรมนูญนะสามสิบไม่น่าจะมีแล้วเนาะน่าจะเป็นปกวันที่สองนู่นเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เป็นปกสลากนะครับ ชุมชนบ้านแหลมนาวนะอันนี้เป็นข้อมูลติดต่อที่ทางกองสลากเขาลงให้นะครับก็จะมีในที่อาหารทะเลเนาะตากแห้งนะฮะที่เห็นเป็นรูปปลาปลาเมื่อกี้ที่จะมีมีใกล้ๆเชือกที่น่าจะเป็นใน เนาะน่าจะเป็นตัวนี้เนาะผมว่า อ่ะนั่นแหละนะฮะ ก็ผลิตภัณฑ์ก็จะมีปลาแห้งน้ำพริกปลามีกะปินะฮะสถานที่ท่องเที่ยวทุ่งหญ้านะครับสวรรณานะเกาะค้างคาวเกาะญี่ปุ่นอ่าวเขาควายนะจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและ ตกของแหลมนะครับอืม มันมีคำว่าแหลมด้วยเนาะอ่าเป็นปกชุมชนนะฮะสลากปีที่หกเนาะเป็นปกชุมชนปีที่หกนะครับชุมชนชุมชนปีที่หกซึ่งนะฮะอ่ะมาดูตรงลายเซ็นนะครับซึ่งในครั้งล่าสุดเนี่ยที่เป็นปกชุมชนเหมือนกันนะครับก็คือในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมในงวดนั้นนะครับก็ไปคล้ายๆกันกับในปก นี่ลายเซ็นเหมือนกันสีเดียวกันนะแต่ผมว่าหลังๆเนี่ยมันมันต้องจับที่มันสีเดียวกันเนาะ นี่ สิบหกกรกฎาคมนะครับซึ่งถ้าย้อนไปในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับในครั้งนั้นนะฮะปีหกหก ก็จะออกไปในที่ในหนึ่ง หนึ่งหก เก้านะครับ ห้าสาม ศูนย์เนาะแล้วก็หกสองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็นำสลับตำแหน่งกัน เนี่ย เนี่ยก็มาทั้งนะครับหกเก้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งหกเลยนะเนี่ยสลับเอาแค่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเอาสลับแค่หกตัวตรงเนี้ยสลับตำแหน่งกันนะฮะ อ่ะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในล่าสุดเนี่ยได้ลายลายเซ็นก็คือนะครับมัน คล้ายกันกับหลายงวดนะครับเนาะ คล้ายกันกับในหลายงวดเลยนะครับ อ่ะนี่ลายเซ็นล่าสุด ก็จะไปคล้ายๆกันนะฮะกับในปกลอยกระทงปีหกสี่ นี่ อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็ หามาได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับเนาะ อ่ะเนี่ย สีฟ้าเหมือนกันนะครับซึ่งไปดูนะครับมันก็มีที่มันเหมือนกันอยู่นะครับซึ่งมันก็เป็น ไม่ใช่สีฟ้าแบบนี้เนาะมันเป็นสีชมพูนะฮะเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ อันนี้นี่มันจะเป็น อ่าดูใกล้ๆเนาะ มันจะเป็นนูนๆใหญ่ๆเนาะมันจะเป็นใหญ่ๆกว่า ในล่าสุดเนี่ย เนี่ย เท่าที่ดูมุมดูองศาแล้วเนาะ กับตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันมันจะใกล้เคียง มากกว่าแต่มันไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะครับเนาะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกันซึ่งถ้าย้อนไปถ้ามันเหมือนกันแบบนี้อ่ะมันมีอยู่งวดหนึ่งนี่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นปกชุมชนเหมือนกัน เนี่ยอ่ะมันสีเดียวกันสีแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งถามว่าเลขมันออกเหมือนกันไหมก็ออกเหมือนกันอ่ะอันไหนก่อนนะปีหกสี่ แล้วก็มาปีหกหก เนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับศูนย์เจ็ดก็เหมือนกันเลย เนี่ยถ้าลองสลับตำแหน่งกันอ่ะศูนย์เจ็ดก็มา สลับดีๆก็อาจจะสามตัว เพราะว่ามันสีเดียวกันหรือเปล่านะฮะมันก็เลยออกเลขเหมือนกัน แล้วไปดูในเมื่อกี้นะครับอ่ะอันนี้นี่มันก็ เหมือนกันกับในงวดก่อน นี่ปีหกสี่เหมือนกัน อ่าอันนี้จะมาก่อนนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอ่ะเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยใหญ่ๆนูนๆใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเลขมันออกเหมือนกันไหมก็ออกเหมือนกันนะครับออกห้าเจ็ดนี่สลับตำแหน่งกันในครั้งก่อนห้าเจ็ด เนาะ นั่นแหละนะครับ แล้วจะเอาในงวดไหนนะครับจะเอาในตรงไหนแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับอ่ะ เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับมีเจ็ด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  เจ็ดมาไหมเจ็ดมาหรือเปล่าอ่ะก็ผมก็ชอบนะเจ็ดแปดเก้าเนาะในงวดนี้นะครับเลขเจ็ด ก็ถ้าลองลอง อ่ะมีเก้าเนาะ มีเก้ามีหก อ่ะลองลองก็ตัวเล็กอ่ะมีเก้ามีหกเนาะอ่ะมีศูนย์ด้วย ก็มีห้าด้วยเนาะอ่าเนี่ย แล้วก็มีแปดแล้วก็มีหนึ่งนะ ลองลงมาอีกก็มีแปดแล้วก็มีหนึ่งเนี่ย อาจจะเอาเจ็ดอ่ะเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดแปดหรือเจ็ดหนึ่งเนี่ยฮะ อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะมาไหมนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยซึ่งจากเท่าที่ดูในกันก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะครับมันก็ ไม่ค่อยออกนะครับเนาะลายเซ็นนะครับแต่ว่ามันมันรูปมันเหมือนกันนะครับเนี่ยมันคล้ายกันเนี่ยอันเนี้ย มันก็สีเดียวกันอยู่แต่มันไม่คล้ายกันนะครับอืม เอาอันไหนดีนะฮะเอาอันไหนดีแต่เอาอันไหนก็ก็มีเจ็ดเหมือนเดิมเนาะเออนะฮะถ้าถามผมผมเอาไหนอะเอาที่มันสีเดียวกันดีกว่าเนาะ เออเนี่ยสีเดียวกันดีกว่าสีฟ้าฟ้าแบบเนี้ยนะครับอ่ะเนี่ยลองมาสลับถ้าสลับกันก็ลองสลับในงวดล่าสุดแล้วกันนะครับล่าสุดก็คือปีหกสี่นะครับงวดวันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนปีหกสี่ย้อนไปในที่ในปีหกสี่นะครับสำหรับใน หกตัวออกไปในศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง นะฮะแล้วก็ห้า เจ็ดอ่ะเนี่ยมันอาจจะสลับอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็มีศูนย์เนาะ มีศูนย์อาจจะเป็นศูนย์ เจ็ดไหมนะครับเนาะหรือจะเป็นเจ็ด หกหรือเปล่า นะครับหรือเจ็ด หนึ่ง นะครับถ้าเจ็ดจะมาเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูใน ลองดูตรงนี้ล่าสุดเนาะอืม นะอันนี้มันก็เหมือนเนาะอ่ะลองเอาในปกตรงนี้มาด้วยนะแต่มันไม่ไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะครับลองไปดูปีหกหกนะฮะงวดหนึ่ง เมษาปีหกหกอ่ะมีศูนย์เหมือนกันศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้าเนาะ อืม นะฮะมันก็มีศูนย์นะครับเหมือนกันเลยนะในที่ได้หลักแสน ก็เท่าที่ดูตรงนี้แล้วถ้ามันเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือมันมีมันมีศูนย์ เจ็ดนะศูนย์ เจ็ดเหมือนกัน อ่ะใครชอบศูนย์ เจ็ด ได้นะครับติดตรงเลขดับผลนะฮะ ติดตรงเลขดับนะครับเนาะเนาะ เจ็ด มีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หกเนาะเลขดับนะครับอ่ะแต่บางทีเลขดับอาจจะมาเลขเด่นก็ได้นะ มีเจ็ด มีเจ็ด สองด้วยเนาะเลขดับนะคือสีดับหลายเถอะนะฮะเลขดับอาจจะมาเลขเด่นก็ได้ที่เจ็ดน่าสนใจเลยก็คือเจ็ด เก้าเนาะ เจ็ด ห้าได้ไหมเจ็ด ห้าได้นะครับไม่ดับ เจ็ดหกก็ดับเจ็ดศูนย์ก็ดับดับแล้วดับอีกนะเลขดับอาจจะมาเลขเด่นก็ได้เนาะอืมอย่าไปเชื่อผมนะครับเนาะผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกนะฮะว่าเลขมันจะออกในที่ในตัวไหนนะครับเนาะอ่ะเปรียบเทียบนะฮะในที่ในลายเซ็นนี่ครับแต่ที่แน่ๆนะครับเนาะเจ็ด เนาะอืม เจ็ดไหม ก็น่าจะเจ็ดมีเจ็ดมาด้วยนะนะก็เท่าที่ดูแล้วนะครับนี่ ดูตำบลนะเนี่ยดูดูดูตำบลนะตำบลนะครับตำบลนาคาเนี่ย เออนาคาก็นึกถึงพญานาคกันเลยเนาะนะครับเนาะเออนะ ผมนึกขึ้นได้นะ <laughs> นาคาก็เกี่ยวพญานาคแหละนะอ่า เลขเจ็ดนะมาไหมนะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับหรือบางท่านอาจจะนำไปจับสลับกันเองก็ได้เนาะเออนี่อยู่ใน ในงวดนี้นี่ นะมีกี่งวดเนี่ย ถ้าไล่ดูตาม ปีแล้วปีหกสี่ปีหกสี่อันนี้กุมภามาก่อนแล้วก็มามามาแล้วก็มาตรงนี้อ่ะ เนาะเออแต่เท่าที่ดูแล้วเนาะมันก็มีเจ็ดนะเจ็ดในบนทั้งนั้นเลยนะเจ็ดมาหน่วยเจ็ดมาร้อยเจ็ดมาหน่วยนะเจ็ดมาหน่วยเยอะ มากๆนะฮะเนาะ เออนะ มันจะบังเอิญไหมเนี่ยนะ <laughs> บังเอิญเกินไปหรือเปล่าเนาะ เนี่ยคล้ายๆกันนะแล้วมันก็มีเจ็ดนะฮะ มันเป็นปีปีหกสี่ด้วยแหละนะปีหกสี่เนี่ยเจ็ดเจ็ดมาเยอะนะเนี่ยสามปกเนี่ยของปีหกสี่ นะครับเจ็ดก็เลยมาเยอะนะมีปกนี้แหละปีหกหกนะครับในปกสลากลายเซ็นนะจะเลขจะออกเหมือนกันไหมนะครับจะมีไหมในเลขนี้นะครับแล้วก็นำไปพิจารณากันได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะฮะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ